สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาในวันที่ 2 มกราคมนี้นะครับ 2 มกราคม 69 นี้ดวงเศรษฐีจะเป็นอย่างไรผมมีไพ่พยากรณ์ทั้งหมด 12 ใบนะครับจะมีไพ่ทั้งหมด 3 กอง กองละ 4 ใบ ดวงชะตาของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งจิตอธิษฐานและลุ้นกันดูว่าดวงการเงินโชคลาภของพระเจ้าในวันที่ 2 เป็นอย่างไรบ้างนะครับ 1 2 3มีทั้งหมด 3 กองนะครับข้างล่างสุดนี้โกโก้ 1 โกโก้ 2 โกโก้ 3ดวงชะตาของข้าพเจ้าลุ้นดวงรวยลุ้นดวงเศรษฐีในวันที่ 2 วันศุกร์นะศุกร์ที่ 2 มกราคมดวงชะตาจะเป็นอย่างไรและก็ในรอบที่ 2 จะมีเกณฑ์การเลือกไพ่ตัวเลขนะครับถ้าเลือกได้ 10 แดงถือว่าดวงดีมีโชคนะครับ 1 2 หรือ 3 2 มกราคมดวงชะตาของพระเจ้าพ่อมดน้อยโกโก้พ่อมดน้อย 1 2 3 ผมขอเลือก โกโก้1นะครับยังเลือกโกโก้1เหมือนเดิมนะครับว่าดวงจะเป็นอย่างไรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเลือกหรือยังเอ่ยสวัสดีทุกท่านสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับเพิ่งเจอคลิปเด้งมา ฝากให้กำลังใจช่องได้น้อยด้วยการกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์คือพลังงานใจที่ดียอดเยี่ยมนะครับเริ่มแล้วนะ2 มกราคมท่านที่เลือกกองที่ 1 คือโกโก้1ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร ถ้ากองไหนได้กงล้อมหาสมบัติ1เหรียญทองผมจะพยากรณ์ตามพยากรณ์นะว่ามีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับ1เหรียญ นี่คือ1เหรียญทองโกโก้พ่อมดน้อยเลือกกองนี้นะครับกองที่1นะครับ เอ๊ะทำไมมันห้อยหัวนะ1เหรียญทองจะมีเงินก้อนใหญ่จะมีเกณฑ์ผิดหวังสมมติว่าซื้อ66มา66นะเป็น99ก็ได้คือห้อยหัวคือพลิกผัน ชอบข้างบนวิ่งลงข้างล่างก็ได้นะครับ ห้อยหัวต้องกลับด้วยหรือเนี่ย99เป็น66ไหมถ้วยมหาสมบัตินะครับอาจจะซื้อลอตเตอรี่ เป็น3ตัวบนแต่เป็น2ตัวล่างอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ถูก5ถ้วยนะครับชั่งใจหน่อยจะซื้อ10บาทก็ซื้อแค่5บาทก็พอนี่คือไพ่ จะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภอยู่หรืออาจจะหวังไว้แต่อาจจะไม่ได้ดังหวัง หวังเป็น3ตัวบน อาจจะเป็น3ตัวหน้าก็ได้แต่ยังไงคุณที่เลือกกองที่1นะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะแต่มันเหมือนสิ่งที่เราเลือกไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่หรืออาจจะหวังแค่ เลขท้าย2ตัวแต่กลับเป็นรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับขอให้เป็นอย่างนั้นนะส่วนท่านที่เลือกคำพยากรณ์กองที่2ครับดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไร อย่าเล็งนะครับ อย่าเล็ง อย่าโลภ อย่าคิดมาก โลภมากลาภหายโบราณว่าอย่างนั้นนะ The Magician คุณมี Sixth Sense นะครับ คุณจะมีรู้สึกว่าชอบตัวนี้นะ มาอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ นี่คือ The Magician เทพเจ้าแห่งโชคลาภจะบันดาลโชคให้คุณเอง แต่ห้ามเล็ง ชอบจังเลย 3333 มา 32 สมมุตินะ มันเป็นอย่างนี้ กงล้อมหาสมบัติ ไม่เลงไม่โลภได้เลย เหมือนเขามาขายลอตเตอรี่ให้แบบชอบไหม ไม่ชอบซื้อเฉยๆ เจอมาหลายรายแล้วครับ คือ ไม่ชอบแต่ซื้อช่วยนี่ก็มาจริงๆนะครับ The Magician กับกงล้อมหาสมบัติท่านที่เลือกกองที่2นะ ท่านมีเกณฑ์ได้รับรางวัลใหญ่ ห้ามเลงห้ามโลภ โลภมากลาภหายนะครับ โลภมากลาภหาย และก็ความโลภก็คือวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรเรานั่นเอง ดึงอย่างบางท่านบอกเอาใบเดียวก็พอ6ล้านก็ใช้เงินไม่หวาดไม่ไหว โลภมากลาภหายนี่คือเจ้ากรรมนายเวร ไม่เอาหรอก2ตัวตัด3ตัว เอา3ตัวอย่างเดียวไม่เอา2ตัว ไม่ได้เลยสุดท้ายไม่ได้เลยนะ ห้ามโลภนะครับ10เหรียญเต็มเงินเต็มบ้านบ้านเลขที่ก็ได้นะ ถ้ายังไม่มีตัวเลขนำโชคก็เอาเลยบ้านเลขที่ของท่านเองนะครับ ใบนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านให้โชคบ้านเลขที่ของท่านให้โชคนะครับ9เหรียญไม่พอ10เหรียญไม่พอได้9เหรียญอีกนะครับ เงินเต็มบ้านบ้านเลขที่ให้โชค ระวังอย่าพูดมาก บางคนฝันดีฝันแม่นก็พูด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  หรือในกรณีมุมกลับนะ ติดค้างบนบานสัจจะอะไรอยู่หรือเปล่างวดที่แล้วบอกว่าขอให้มีโชคมีลาภจะทำบุญจะไหว้ถวายดอกไม้อะไรต่างๆค้างสัจจะวาจาด้วยไหมครับ แล้วก็ห้ามพูดวาจาไม่เพราะตื่นมาวันที่2พูดไม่เพราะด่าไม่พูดอะไรที่ไม่ค่อยงดงามก็ให้ระวังด้วย ระวังคำพูดระวังวาจาห้ามพูดมากก็ได้บางคนบอก ฝันอะไรไหมแบบก็ไม่ก็คือเงียบๆไว้ก็ดีนะครับ ในนี้จะได้ตามบุญกุศล ดูว่าท่านที่เลือกกองที่1กับโกโก้พ่อมดน้อยได้อยู่นะครับ แต่เลงตัวหนึ่งอาจจะไปอีกตัวหนึ่งแต่ยังไงก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้1เหรียญทอง แต่ตัวที่เราชอบอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่มันขึ้นตำแหน่งของห้อยหัวนะไอชอบมากๆก็9นี่ก็อาจจะพลิกผันเป็น6 6ก็ได้นะเพราะเป็นลักษณะของกลับหัว แต่ถ้าเลือกกองที่2นะครับดีมากมายกงล้อมหาสมบัติติดอย่างนึงคืออย่าเลงอย่าโลภโลภมากลาภหายไม่ดีห้ามโลภท่านที่เลือกกองที่3ก็มีเกณฑ์สำเร็จสมปรารถนานะครับตัวเลขนำโชคใบมาตามไพ่เสียงทายนะเป็นบ้านเลขที่ของท่านเองนะครับระวังอย่าพูดคำไม่เพราะอย่าพูดคำหยาบ ละกัน และมาดูว่าพลังงานที่ท่านเลือก1 2 3แล้ว ในรอบที่2นี้นะครับในรอบที่2นี้นะครับในรอบที่2นี้นะว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร1 2และ3รักเดียวใจเดียวเลือกหมายเลข1นะครับจะเป็นอย่างไรก็ขอเลือกหมายเลข1นะครับเบอร์1พึ่งได้นะครับเบอร์1พึ่งได้1 2 3เลือกหรือยังเอ่ย ท่านที่เลือกครั้งที่2ตำแหน่งที่1กับผมโกโก้พ่อมดน้อย10แดงนะครับท่านมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะครับ1เหรียญทองมีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับ ท่านที่เลือกหมายเลข2 9แดงนะครับถูกตัดแต้มไป1แต้มแต้มบุญยังไม่เพียงพอ ไปทำพลังงานที่ดีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ส่วนที่เลือกท่านที่เลือกกองที่3ได้เต็มร้อยเลยบุญกุศลเต็มเปี่ยมยิ่งทำมากยิ่งได้มากน้ำเต็มแก้วแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วจะมีความสุขมีความสำเร็จนะครับสำหรับคลิปนี้มาพยากรณ์ดวงวันที่2โชคลาภการเงินของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากมายนะคะฝากกดให้กำลังใจช่องในการกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสมหวังในปีใหม่นี้ทุกๆวันมีแต่ความสุขและการทำความดีเพื่อตัวเองจะได้มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับที่ขอบคุณมากสวัสดีครับ